ที่อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ก็นั่งพูดคุยกันมีสายติดอยู่ค่ะ
ค่ะ โอเค
กำลัง
นี่หม
<laughs> มีสายติดอยู่ยัง
อจะได้พูดไหมเนี่ยพอดีมีคำถามถามหมอมาทางอีเมลนี่ว่าจะตอบให้เขาสักหน่อยหนึ่ง
เอาสายก่อนละกันนะคะยังไม่ได้แงะเลยขอสายคุณพิกุลนะคะ
ค่ะได้ได้
ไปที่คุณพิกุลค่ะสวัสดีค่ะคุณพิกุลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมออยากถามนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
ว่า ตอนนี้ลูกอายุ12นะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าเขาก็เรียนเกรดเฉลี่ย 3.7 นะคะ
ค่ะ
แล้วเขาเรียนโรงเรียนคอนแวนต์นะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เมื่อวานหนูนั่งคุยเล่นกับเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าแม่แม่วันนี้หนูโดนคุณครูบิดหูมาอ้าวทำไมล่ะลูกหนูก็เลยถามนี้ใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ไม่รู้อ่ะแม่อยู่ดีๆคุณครูเขาดุมากเลยนะคุณครูคนนี้เขาบอกเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้นะคุณหมอคือว่า
อืม
เราก็แล้วหนู เราบอกว่าแล้วหนูทำอะไรถึงคุณครูมาบิดหูหนูอ่ะลูก
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาเรียนภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมคะ
อือฮึ
มี3 ข้อแล้วทีนี้เขาทำไปแล้วข้อ1กับข้อ3แต่ข้อ2เขาบอกว่าเขาทำผิดแล้วเขาลบเขายังไม่ได้เขียนค่ะ
อือฮึ
แล้วทีนี้คุณครูเขาก็เดินเดินมาเขาก็มาบิดหูเขาเลยเขาบอกงี้แล้วหนูจะพูดยังไงกับลูกคะ
<laughs> ก็คงจะปลอบโยนเขาบอกว่าคุณครูก็คง คือมีอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณแม่คะเด็กวัยรุ่นในวัยที่12เนี่ยนะคะวัยรุ่นตอนต้นเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ที่คุยให้ฟังนะฮะว่าพัฒนาสมองส่วน สัญชาตญาณดิบนี่พัฒนาสูงแต่ว่าส่วนที่รู้จักคิดแยกแยะคิดเหตุผลอะไรของตัวเองเนี่ยคิดมองโลกในแง่บวกนี่ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเด็กวัยนี้จึงค่อนข้างจะมองโลกอะไรในแง่ลบเพราะนั้นพอมีใครมาบิดหูนิดหน่อยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหแบบเราจะเป็นจะตายอ่ะเราจะเดือดร้อนอ่ะทำไมต้องมาบิดหูเราเราทำอะไรผิดเหรอเลยคือจะมองอะไรในแง่ร้ายไปหมดทุกอย่างแต่เชื่อไหมคะพอเราแก่ตัวลงเรามานั่งนึกย้อนหลังดูว่าตอนนั้นครูคนนี้บิดหูเราเพราะว่าเขาเอ็นดูเรา <laughs> นะคะคือก็บอกลูกไปอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่เป็นไรคุณครูเขาอาจจะก็บอกลูกว่าคุณครูเขาได้บิดหูเพราะบางทีคุณครูเขาก็เดินเดินมาเขาก็เห็นอะไรผิดหูผิดตาอะไรที่เขาบิดหูหนูอะไรต่อมีอะไรแต่เขาไม่ได้แต่เขาก็คงจะไม่ได้มีเจตนาที่เขาจะดุหนูหรือว่าอะไรก็ได้ทำไมหนูไม่ถามคุณครูไปล่ะคะว่าทำไมบิดหนูหูเอ้ยบิดหูหนู
ค่ะ แล้วทีนี้คุณหมอหนูก็เลยบอกลูกนี้สงสัยคุณครูก็อยากให้หนูเรียนเก่งมั้งลูกแล้วทีนี้สงสัยก็อยากให้
อืม โอ้กับ3.7ก็เก่งมากแล้วนะคะ
ไม่เลยหนูก็เลยบอกลูกไปอย่างนี้ค่ะแล้วทีนี้หนูบอกว่าสงสัยหนูจะทำงานช้าไปนิดนึงครูก็เลย
อืม
กลัวหนูทำไม่ทันเพื่อน
อืม อือฮึ
ครูก็เลยบิดหูเล่นมามั้งลูก
อืม
แล้วเขาพูดอย่างนี้นะเขาบอกไม่อ่ะแม่หนูไม่ชอบเลยไม่ชอบที่จะมาบังคับมาขู่เข็นหนูแบบนี้หนูไม่ชอบเขาจะพูดอย่างนี้
อ่า ค่ะใช่ค่ะเด็กอายุวัยรุ่นวัยนี้จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะไม่ชอบบังคับไม่ชอบขู่เข็นไม่ชอบอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ค่ะเราคุณแม่เวลาอยู่ที่บ้าน คุณแม่ก็อย่าไปบังคับขู่เข็นเขากันละกันให้ความรักเขามากๆคือเด็กวัยรุ่นมันจะต้องเจออะไรแบบนี้ค่ะเยอะแยะแล้วเขาก็จะไม่พอใจอย่างเช่นที่บอกว่าใครมองหน้าก็ไม่ชอบแล้วเราจะไปบอกลูกว่ายังไงบอกว่าลูกจ๋าเขามองหน้าเราเฉยๆเขาไม่ได้ทำอะไรกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยปล่อยไปเถอะค่ะไปเดี๋ยวเขาโตขึ้นเขาก็รู้จักจะพัฒนาสมองของเขาเองแล้วเขาก็จะรู้จักแยกแยะเองใช่ไหมวัยรุ่นเนี่ยมองหน้าใครมามองหน้าก็ไม่ชอบอ่ะใช่ไหมคะเขาจะไม่ชอบอะไรไปหมดทุกๆอย่างเลยครูมาแตะต้องเนื้อตัวเรานิดนึงก็ไม่ชอบครูมาบังคับเราเราก็ไม่ชอบครูว่าเราเราก็ไม่ชอบพ่อแม่ว่าเราไม่ชอบที่สำคัญคือตัวคุณพ่อคุณแม่อย่าทำแบบนั้นกันละกันถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้จักธรรมชาติของเด็กวัยรุ่นแล้วเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะต้อง คุยกับเขาด้วย คุยกับเขาด้วยดีนะคะคือไม่ตำหนิไม่ต่อว่าแล้วก็มันพยายามชมเชยเขาในสิ่งที่เขาทำได้ดีนะคะเขาก็บอกไปบอกว่าคุณครูอาจจะไม่เจตนาก็ได้นะลูกคือพยายามพูดให้เขามองอะไรในแง่บวกด้วยนะคะคุณครูอาจจะไม่ได้เจตนาอาจจะ เพราะความหวังดีแต่คุณครูอาจจะทำไม่ถูกต้องก็ได้อะไรเงี้ย คือเราอย่าไปเข้าข้างคนอื่น มากไปกว่าเข้าข้างลูกของเราเราต้องเข้าข้างลูกของเรา <laughs> นะคะแต่วัยรุ่นนี่เขาจะชอบให้พ่อแม่เข้าข้างเขาอะค่ะ อะไรที่มันไม่รุนร้ายแรงนะไม่ใช่ว่าลูกทำผิดแล้วเราก็ไปเข้าข้างไม่ถูกต้องในกรณีแบบนี้เมื่อลูกไม่ทำผิดก็บอกลูกไปเลยว่าลูกไม่ได้ทำผิดเพราะฉะนั้นแม่เข้าข้างลูกเต็มประตูเลยนะคะแต่คุณครูอาจจะไม่มีเจตนาก็ได้คือพยายามพูดให้เขามองเห็นในแง่อีกแง่หนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นว่าลูกเด็กวัยรุ่นบอกเนี่ยอีตาคนนี้มันชอบมามองจ้องหน้าอียายคนนี้มันชอบมาจ้องหน้าหนูหนูไม่ชอบเลยอะไปไหนมาไหนมันก็จะ ดูมันก็จะมองตามหนูตลอดหนูไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามสอนลูกให้มองในแง่ดีว่าเขาเห็นลูกสวยนะเขาอาจจะเห็นลูกสวยเขาก็เลยแบบติดเนื้อต้องใจอะไรแบบนี้เขาอาจจะเลยมองตามอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะคะ คือเด็กวัยรุ่นนี้เขายังไม่รู้จักคิดแยกแยะเขาจะไม่รู้จักคิดอะไรด้วยเหตุด้วยผลอะไรมากดังนั้นแล้วก็คิดในแง่ร้ายไปตลอดนะคะ มันถึงได้ตีกันเยอะ
แล้ว คุณหมอคะแล้วอย่างที่หนูบอกเขาไปนี่คุณหมอว่า เป็นทางออกที่ดีไหมคะหนูบอกว่าคุณครูก็คงอยากให้หนูเก่งน้องลูกครูกลัวหนูทำงานไม่ทันครูอยากให้หนูทำงานเร็วขึ้น
คือสิ่งนี้เนี่ยสิ่งนี้ก็คือถูกต้องคือว่า ก็เป็นการสอนให้เขามองครูในแง่ดีไงคะก็คือเป็นความหวังดีกับคุณครูใช่ไหมคะว่าคุณครูหวังดีกับหนูอยากจะให้หนูเก่งอยากจะให้หนูทำงานเร็วใช่ไหมคะหนูก็พยายามทำให้ดีขึ้นแต่ถ้าหนูทำได้ เท่านี้แม่ก็ภูมิใจแล้วล่ะลูกเพราะทุกวันนี้ลูกก็เรียนดีมากเลยได้ต้อง 3.7 อะไรเงี้ยชมเชยเขาหน่อยค่ะ นะคะ
แล้วทีนี้เมื่อเช้า
แต่ไม่ใช่ว่าพอลูกมาบอกว่าคุณครูทำอย่างนี้บอกโอ๊ยไม่ได้เลยพรุ่งนี้ฉันต้องไปต่อว่าคุณครูยายคนนี้เลยทำอย่างนี้กับลูกฉันได้ยังไงอย่างงู้นอย่างนี้คุณทำอย่างนั้นไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะก็เลยบอก
คือไม่ใช่ว่าเข้าข้างลูกแล้วจะต้องแบบว่าจะ ที่หมอบอกเข้าข้างลูกหมายความว่าให้เห็นใจลูกแล้วก็พยายามมองในแง่ดีสำหรับคนอื่นที่เขาทำกับลูกเราอะไรเงี้ยในเมื่อลูกเราไม่ได้ทำผิดก็ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องว่าอะไรก็ชมเชยเขาว่าเขาทำดีที่สุดได้เท่านี้ก็โอเคคุณครูอาจจะแบบว่า หวังดีจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ว่าคุณครูนี่ทำไม่ดีแต่ว่าอาจจะหวังดีจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วทีนี้เมื่อเช้าหนูสังเกตเขาไปโรงเรียนนะคะเขาก็
ค่ะ
เหมือนสงสัยเขาจะลืมไปแล้วล่ะค่ะคุณหมอ
ค่ะ
สงสัยเขาจะลืมไปแล้วว่า
ก็ลืมค่ะเด็กวัยรุ่นเป็น ลืมง่ายค่ะประเดี๋ยวอารมณ์รุนแรงอย่างที่เมื่อกี้หมอบอกไงคะว่าพอสมองส่วนกลางนี้เขาเริ่มพัฒนาในเด็กพวกนี้จะมีอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้อนโกรธง่ายหายเร็วโกรธแล้วก็เดี๋ยวก็มีอะไรอย่างอื่นเข้ามาในหัวเขาเขาก็เปลี่ยนอีกละแล้วเขาก็จะหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะโกรธง่ายคือว่าใครมองหน้าฉันก็โมโหใครมาทำอะไรไม่ดีฉันพูดอะไรไม่ดีไม่ถูกหูฉันก็โมโหแต่ถ้าพอเป็นวัยรุ่นตอนปลายแล้วคุณแม่อดทนนิดนึงค่ะอีกหน่อยเขาจะรู้จักมีเหตุมีผลยับยั้งชั่งใจของเขาเองนะคะ ตอนนี้ก็ดีแล้วค่ะคุณแม่ก็อยู่เป็นเพื่อนเขานะคะขอให้กำลังใจเขาอย่างเงี้ยอย่างที่คุณแม่ทำอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนะคะเป็นคอยให้กำลังใจเขาตลอดแต่ว่าไม่ใช่ว่าเข้าข้างเขาเวลาที่เขาทำผิดนะคะ
แค่นี้นะคะคุณหมอ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนแป๊บหนึ่งดีไหมคะแล้วเดี๋ยวกลับมาตอบคำถามกันค่ะสักครู่ค่ะ
Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอคะในช่วงนี้คุณหมอบอกมีคำถามที่ค้างไว้
เออ แม้แต่มีเวลาอยู่นิดเดียวเองอ่ะความจริงคำถามที่จะตอบคราวนี้มันยาวๆอ่ะ
อืม
ขอไปตอบคราวหน้าดีกว่าเพราะว่าหมอคิดว่าปัญหาคำถามอันนี้มันเป็น
โอเค
คำถามซึ่งใครๆก็อยากจะรู้คือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านหนึ่งอะนะคะก็มีความกังวลนะคะคือว่ามีลูกซึ่งกำลังอยู่อนุบาลปีที่3อะนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กำลังจะขึ้นป.1 ปีหน้า
อืม
แล้วก็เลยไม่รู้จะตัดสินใจว่าจะเรียนอยู่โรงเรียนเดิมดีไหมหรือว่าจะย้ายไปอยู่โรงเรียนใหม่ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่สอนอาจจะสอนวิชาการแข็งหน่อยอะไรประมาณอย่างนี้เนี่ยนะคะอันนี้นี่คงจะมีพ่อแม่หลายท่านอยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะเรียนโรงเรียนคุณแม่บอกว่าโรงเรียนนี้เนี่ยมันเป็นโรงเรียนที่
อืม
อาจจะไม่ค่อยเก่งทางด้านวิชาการนักแต่เป็นโรงเรียนที่เอาใจใส่ดูแลเด็กดีหมายถึงว่า คุณพ่อคุณแม่นี่สามารถพูดคุยกับคุณครูได้ตลอดเวลาถึงขนาดว่าโทรเข้ามือถือคุณครูได้ตลอดเวลาเลย
อืม
นะคะแต่โรงเรียนใหม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเข้าไปแล้วลูกจะเป็นยังไงคุณครู
ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้ไหมจะพูดคุยกับครูดีไหมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณแม่บอกว่าเงินเดือนไม่ค่อยมากเป็นลูกจ้าง
อืม
นะคะไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการอะไรแล้วก็กลัวว่าถ้าลูกเนี่ยไปอยู่ในโรงเรียนแบบนี้เนี่ยลูกจะไฮโซอยู่กับไฮโซมากๆลูกจะมีปมด้อยหรือเปล่าที่ว่าพ่อแม่ไม่สามารถจะ เอาอะไรอะไรให้กับลูกได้มากกว่าลูกคนอื่นหรือเปล่าที่สำคัญก็คือเขาจะมีปัญหาเรื่องการ
อืม
จะต้องเสียเงินเลี้ยงลูกไปมากน้อยแค่ไหนเพราะโรงเรียนที่มีชื่อเสียงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยค่าเทอมก็แพงมากกว่าหลายเท่า
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีค่าแปะเจี๊ยะด้วยอะไรด้วยมันจะไม่ใช่แค่นั้นนะคะมันจะมีอะไรอีกตั้งหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าไม่รู้จะตัดสินใจไงอยากจะให้คุณหมอเนี่ยช่วยตัดสินใจให้หน่อยเถอะว่าเขาควรจะ
อืม
ส่งลูกเรียนโรงเรียนเก่าหรือโรงเรียนอันนี้นะคะอันนี้เนี่ยพอดีคุณหมอเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญคุณหมออยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมคุณหมอก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์ของเขาไว้
อืม
นะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเขียนตอบมาหรือเปล่าเพราะหมอให้เขียนตอบมาที่อีเมลของหมอเนี่ยนะคะเพราะหมอจะขอโทรไปคุยกับเขาเย็นนี้
อืม
นะคะเพราะหมอต้องการทราบรายละเอียดมากขึ้นและพอทราบรายละเอียดจากนั้นมากขึ้นแล้วอาทิตย์หน้าหมอมาตอบดีกว่า
อืม อ่า
ว่าจะได้
ครบ
ค
อืม
รบนะคะคำงั้นตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่า จะมีปัญหาอะไรอย่างอื่นๆเช่นบ้านอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างแล้วตัวเด็กเองเป็นยังไงบ้างตัวเด็กเองบางคนเนี่ยถ้าหากว่า
อืม
เดี๋ยวไว้พูดอาทิตย์หน้าดีกว่าค่ะ
อืม
เดี๋ยวมีอีกเป็นคำถามหนึ่งสั้นๆนะคะคือบอกว่าคุณแม่ท่านหนึ่งบอกว่าน้องอายุ2
ค่ะ
ขวบกว่าให้กินน้ำมันตับปลาวันละ1
ค่ะ
เม็ดกับโปรตีนวันละ1 ช้อนถามว่ามากไปหรือเปล่าคะ
อืม
อันนี้คุณหมอก็บอกว่าถ้าเป็นโปรตีนเนี่ยก็คงไม่มากไปหรอกค่ะเพราะว่า1 ช้อนนี่มันโปรตีนน้อยมากนะคะชั่งน้ำหนักลงยังไม่ถึง5 กรัมเลยมั้งอะไรประมาณนี้ซึ่งความต้องการโปรตีนของมนุษย์เรานี่มันมีเยอะแต่ว่าโปรตีนส่วนใหญ่ที่เขามีขายกันตามที่มีชื่อเสียงยี่ห้อดังๆอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นโปรตีนที่มีประโยชน์หมายถึงว่าเป็น essential protein หมายถึงว่าเป็นโปรตีนที่ ร่างกายต้องการนะคะมันมีโปรตีน2อย่างนะคะโปรตีนที่ร่างกายไม่ต้องการเขาเรียก non essential กับโปรตีนที่จำเป็นต่อชีวิตของร่างกายของเราจะจำเป็นต่อชีวิตของคนเราก็คือ essential ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกจริงๆนะคะว่ามันก็จำเป็นนะมันมีประโยชน์มันมีจำเป็นที่ต้องกินแต่มานั่งนึกดูว่าถ้าเรากินไข่ขาว1 ฟองเนี่ยเราก็ได้ essential protein สูงกว่ากินโปรตีนแบบนี้1 ช้อนชาแล้วดูราคาว่าแตกต่างกันแค่ไหนหมอไม่รู้ว่าคุณซื้อราคามาเท่าไหร่
อืม
ถ้าคุณซื้อราคามาถูกมันก็โอเคกินก็ดีเหมือนกันสำหรับเด็กที่ไม่ชอบทานไข่ <laughs> นะคะแต่ถ้าเด็กที่ชอบทานไข่คุณทานไข่ขาวได้ทุกวันเนี่ยนะคะคุณได้
อืม
essential protein ครบอยู่แล้ว
ยังไงถึงเรียกว่าถูกหรือแพงล่ะคะอาจารย์คุณหมอ
ก็ดูราคาสิคะอย่างสมมติเม็ดละ 100 บาทอย่างเงี้ยกับคุณกินไข่ฟองนึงเนี่ยฟองละอย่างมากก็4
อืม อืม อืม
บาทอ่ะตอนนี้แพงมากสุดก็4 บาท5 บาท
อืม
ก็ยังถูกกว่าใช่ไหมคะคุณจะไปกินทำไมซื้อทำไมเม็ดละ100เอา100
อืม
บาทนี้ไปซื้อขนมหรือว่าให้เป็นทุนการศึกษาเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาลูกไม่ดีกว่าหรอคะ
อืม
จริงไหมคุณเล็ก
เม็ดละ10 บาท20 บาท
เม็ดละ10 บาท20 บาทไม่ เท่าที่รู้เนี่ยรู้สึกจะไม่มีถูกงั้นนะคะแต่ถ้า10บาท 20 บาทคุณอาจจะทานเสริมได้ค่ะไม่เป็นไรคุณทานไข่แล้วก็ทานเสริมแล้วเพราะถือว่าเป็นเด็กที่ไม่ชอบทานไข่ถ้าเป็นเด็กที่ไม่ชอบทานไข่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปกินโปรตีนพวกเนื้อสัตว์ต่างๆซึ่งก็ไม่ใช่เป็น
ต่ำสุดคือ 100 อืม อืม
essential protein ซึ่งไม่ใช่เป็นโปรตีนชั้นดีเขาเรียกโปรตีนชั้นยอดก็อาจจะทานเสริมได้ค่ะถ้าราคาอย่างนี้แต่ถ้าคิดว่าราคามันแพงมากหรือไงหมอว่ากินไข่อย่างเดียวก็พอ
อืม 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 เท่าที่คุณหมอทราบก็คือราคาประมาณเม็ดละขั้นต่ำ
โอ้ห หลายสิบอะค่ะ50 60ขึ้นไปอะค่ะ
อืม
ซึ่งหมอคิดว่ากินไข่ฟองเดียวมัน3 บาทเท่านั้นแหละ
อืม
ใช่ไหมคะถ้าเด็กทานไข่ได้แล้วมันจะได้ประโยชน์หลายๆอย่างคือไข่ขาวนี่ก็คือ
ดีกว่า
essential protein ใช่ไหมคะส่วนไข่แดงก็จะมีพวกคอเลสเตอรอลซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลสำหรับเด็กเนี่ยมันก็ใช้ในการเจริญเติบโตของเด็กคือไม่เหมาะกับผู้ใหญ่แต่เด็กเนี่ยมันต้องใช้และมีวิตามินเกลือแร่อะไรอีกตั้งเยอะแยะแร่ธาตุมากมายที่อยู่ในไข่แดงด้วย
อืม สวอย่างเราก็จำเป็น
ค่ะก็จำเป็นโปรตีนโอ้โปรตีนสำคัญมากเพราะโปรตีนจำไม่ได้เหรอเราเคยท่องว่าโปรตีนมีไว้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
<laughs> เออ อืม
ร่างกายของคนแก่นี่มันสึกหรอไปทุกวันทุกวันเสื่อมลงไปทุกวันทุกวันมันต้องการโปรตีนพวกนี้แหละมาเสริมเพราะนั้นต้องกินไข่ขาวทุกวันนะคะ
อืม อืม
บางทีคุณหมอชอบทานไข่เจียวสัก4 ฟองนะคะเอาไข่เจียว4 ฟองคุณหมอใช้ไข่แดงฟองเดียว
อืม
แยกไข่แดงทิ้งไปนะคะแยกไข่
เสียดาย
บางคนนะเสียดายแต่อย่าไปเสียดายเพราะถ้าเสียดายแล้วก็ทำลาย <laughs> สุขภาพของเราอะไรแล้วก็ทอดไข่เจียวไปเลยค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
นะคะแล้วส่วนเราบอกน้ำมันตับปลาน้ำมันตับปลาทำมันเม็ดอันนี้หมอก็ ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าที่เคยพูดว่าน้ำมันตับปลาเป็นน้ำมันที่ ไม่ละลายในน้ำ
อืม
คือ น้ำมันที่ไม่ละลายในน้ำมีอยู่4ตัวค่ะ A D E K A D E K A เด็ก A เด็กวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K นะพวกน้ำมันตับปลาพวกนี้มันจะมีพวกวิตามินไอ้พวกนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
A D E K เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นน้ำมันเขาจะเรียกว่าน้ำมันเหรอคะมันเป็นน้ำมันเพราะฉะนั้นมันจะไม่ละลายในน้ำใช่ไหมน้ำมันมันผสมน้ำมันไม่ละลายนะคะมันจะลอยขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอกินอันนี้พวกนี้เข้าไปมันมีฤทธิ์สะสมค่ะและฤทธิ์สะสมมันไม่สามารถจะขจัดออกมาได้ทางไตเพราะไตมันคือปัสสาวะมันคือน้ำมันออกมาไม่ได้เพราะนั้นเมื่อสะสมในร่างกายมันก็จะเป็นพิษต่อร่างกายของเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องทานทุกวันคุณแม่บอกทานวันละเม็ดอะไรแบบนี้ซึ่งหมอก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดว่า1เม็ดจะมีกี่ขนาดมิลลิกรัมเท่าไหร่วิตามิน
ค่ะ อืม อืม
A เท่าไหร่ D เท่าไหร่ D กี่ unit A กี่ unit K กี่ unit หมอก็ไม่ได้บอกรายละเอียดมาแต่ก็คิดว่ามันคงจะเยอะพอสมควรและสำหรับเด็กๆอายุแค่2ปีอะไรอย่างเงี้ยหมอคิดว่าไม่จำเป็นต้องทานทุกวัน
อืม
นะคะ
ค่ะ
อาจจะทานสักอาทิตย์ละ2วันอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะพอหรือวันเว้นวันก็น่าจะพอคือไม่อยากจะให้มีฤทธิ์สะสมแต่ถ้าเป็นวิตามินอื่นเช่นวิตามิน
ค่ะ ค่ะ
C วิตามิน B B1 B2 B6 B12 ซึ่งเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำก็ทานได้เลยค่ะไม่เป็นไรทานได้ทุกวันได้เลยเพราะว่ามันเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำเพราะฉะนั้นถ้า กินเข้าไปมากเกินกว่าที่ร่างกายจะต้องการมันก็จะขับออกมาทางปัสสาวะเอง
อืม
บางทีว่ากินวิตามิน B มากๆฉี่ปัสสาวะมามีกลิ่นวิตามิน B ออกมาเลย
อืม
นะคะ
ค่ะโอเควันนี้ก็จบครบถ้วนกระบวนความ
ค่ะ ได้ค่ะได้เลยคราวหน้าจะมาเดี๋ยวคืนนี้หมอจะโทรศัพท์เย็นนี้หมอจะโทรศัพท์คุยกับคุณแม่ท่านที่แบบต้องการจะเปลี่ยนโรงเรียนแล้วก็ถามรายละเอียดมาแล้วคราวหน้ามาคุยกันแต่เราจะขอสงวนชื่อทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อโรงเรียนและชื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะเพื่อจะเป็นการเก็บข้อมูลส่วนตัวให้ยังเป็นข้อมูลส่วนตัวอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันพุธหน้า 26 กันยายนกลับมาใหม่ Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคุณหมอหนุ่ยแพทย์หญิงวราพร พันธุมโกมลนะคะวันนี้ขอบคุณมากมายค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข